สวัสดีครับ ผมอั๋นนะครับ ผมพามาดูรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันสำหรับในเดือน เก้า TOYOTA VENTURY คันนี้เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นรถได้เข้ามาใหม่นะฮะสำหรับคันนี้ก็จะเป็นตัวปี สิบแปด นะครับ เครื่อง สามพัน อันนี้ก็จะเป็นตัวดีเซลนะครับ รถจะเป็นสีขาว ตัวนี้นะครับเป็นตัว G ก็คือจะเป็นตัวรองท็อป ไฟหน้าเนี่ยจะให้มาเป็นหลอดไส้แบบธรรมดา แล้วก็จะมีการใส่ตัดหมอกคู่ล่างมาให้แล้ว ส่วนกระจังหน้าเนี่ยจะใส่มาเป็นตัวแบบโครเมียมนะครับ Ventury มันจะมีทั้งตัวที่เป็น minor change และตัวที่ก่อน change Ventury มันจะมีหลายปีนะครับ ขึ้นอยู่กับตัวปีรถและก็ราคา สมมุติอย่างในช่วงนี้ปี สองพันสิบหก กับตัวปี สองพันสิบห้า เนี่ยราคามันก็จะอยู่ประมาณสัก หกเก้าเก้า นะครับ หรืออาจจะต่ำกว่านั้นก็แล้วแต่สภาพตัวรถในอีกเรื่องหนึ่ง แต่ถ้าเกิดอย่างของอันคันนี้เป็นตัวปี สิบแปด นะครับ มันได้ในเรื่องตัวความใหม่ สอง นะครับ นั่นก็คือในเรื่องตัวสภาพ ซึ่งถ้าเกิดอย่างตรงนี้เราซื้อไปแล้วเนี่ย เราไม่ต้องซื้อไปแล้วต้องเอาไปซ่อมนะครับ เราสามารถที่จะเจียนเงินในการลงทุนอย่างอื่นเนี่ย เอาไปทำอะไรได้อีกเยอะ ไม่ต้องเอามาลงทุนกับการซ่อมตัวรถ เพราะว่าอย่างแบบนี้มีการรับประกันโครงสร้างให้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูใต้ฝากระโปรงหน้ากันบ้างครับ ตรงนี้เนี่ยไม่มีอะไรมาก มันก็จะเหมือนกับคอมพิวเตอร์ปกติทั่วไปนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดอย่างเครื่องเนี่ยก็จะวางอยู่ในตำแหน่งของใต้เบาะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว ในส่วนของเหลวนะครับ แล้วก็แผงหลังคอนโซลหน้า แล้วก็จะเป็นตัวคานหม้อน้ำบนล่างนะครับ อันนี้ก็จะมีเป็นสติ๊กเกอร์มอกนะ อยู่ในตำแหน่งตรงนี้เหมือนคอมพิวเตอร์เปียบเลยนะครับ แล้วก็ปั๊มโลโก้โตโยต้าอยู่ด้านบนในตำแหน่งฝั่งนี้นะครับ เป็นแบบนี้เลยน็อตไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียวนะครับ สำหรับตัวรถหนึ่งคันเนี่ย ถ้าเกิดอย่างเราดูในส่วนของแบบในคลิปอย่างนี้เนี่ย มันก็ต้องใช้ในเรื่องตัวความชัดเจนในระดับหนึ่งเลยทีเดียว เพราะว่าอย่างแบบนี้มันไม่ใช่รถคันที่ ห้าแสน สี่แสน หรือ สามแสน พวกนี้คือมันเกิน ห้าแสน อยู่แล้วนะครับ คราวนี้แดนพามาดูตัวด้านข้างกันบ้าง ภาษีพรบเนี่ย อันนี้คือต่อเป็นตัวปีหน้าให้แล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยกระจกมองข้างจะเป็นตัวโครเมียมนะครับ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของตัวภายในกันบ้างครับ Ventury เนี่ยคือจะทำมาก็เป็นเกียร์ออโต้อย่างเดียวเลยนะ อยู่ในตำแหน่งคอนโซลหน้าทั้งหมด ส่วนตัว G เนี่ยเครื่องเล่นจะเป็นแบบธรรมดา แต่จะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้เป็นของ เจ วี ซี นะครับ แล้วก็จะมีเป็นตัว แอร์แบ็กคู่หน้ามาให้นะฮะสำหรับกระจกก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้ากุญแจรีโมทนะครับ การเปิดในส่วนของแอร์ตอนหลัง control จากตัวด้านหน้า แต่ถ้าเกิดเราจะปรับระดับความแรงแอร์ตอนหลังสามารถควบคุมจากตอนที่สองได้เลยนะฮะส่วนตัวเบาะก็จะเป็นตัวเบาะหนังสีดำในตำแหน่งตอนหน้านะครับ Ventury จุดเด่นของมันคืออะไร ประตูเนี่ยมันจะเป็นสไลด์ทั้งด้านซ้ายมือและก็ด้านขวามือ แต่ถ้าเกิดอย่างตัว G ก็คือจะเป็นตัวรองท็อปแบบนี้ จะเป็นสไลด์แบบธรรมดานะครับ ตัวเบาะเนี่ยในตำแหน่งตอนหลังแถวแรก จะเป็นเบาะแบ่งแบบนี้เลย อันนี้คือเป็นข้อดีมากๆนะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดอย่างเราดูรถที่มันหรูหรือเกรดในระดับพรีเมียมกว่านี้ก็คือจะเป็นพวก Vellfire หรือว่าอย่าง Alphard หรือว่า Voxy นะครับรถในราคาหลักประมาณสักสองล้าน up ขึ้นไป พวกนั้นคือในตระกูลที่เป็นแบบพรีเมียม แต่ถ้าเกิดอย่างแบบนี้เนี่ยมันคือความพรีเมียมที่ลดลงมา แต่มันจะ save แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายก็คือในเรื่องตัว option แต่ถ้าเกิดเราจะเอาไปทำเพิ่มเติมอย่างดูดไฟฟ้านะครับหรือว่าสไลด์ไฟฟ้าเพิ่มเติมอะไรพวกนี้ก็สามารถติดตั้งได้ รวมถึงตัวจอกลางด้วยนะครับแต่ในตำแหน่งตัวเบาะทุกอย่างเนี่ยอันนี้คือทำออกมาดีหมดแล้วนะฮะแต่ถ้าเกิดยังพอขึ้นไปนั่งกันเนี่ยตรงนี้คือความสบายแน่นอนที่เราสามารถจะนั่งได้กับตัวรถคันนี้ เพราะว่าถ้าเกิดอย่างเราจะยืดคงยืดขาอะไรอย่างพวกนี้คือสบายเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดอย่างตัวเครื่องเนี่ยจะอยู่ใต้เบาะเหมือนกับตัวคอมพิวเตอร์นะครับ เดิมๆเลยนะฮะสีด้านข้างภายนงภายในปรับสภาพเก็บความสวยงามให้แล้วเรียบร้อยแล้วก็ลืมบอกไปอย่างนะครับ ตัวยางเนี่ยจะมีการเปลี่ยนใหม่แล้วสี่เส้นใส่เป็นตัวของกู๊ดเยียร์ไว้ให้นะครับ คราวนี้เดี๋ยวพามาดูตัวด้านท้ายกันบ้าง สำหรับ Ventury เนี่ยฝาท้ายเนี่ยกาบมันจะเป็นแบบโครเมียม แล้วก็มีเป็นตัวโลโก้นะครับแบบนี้ แล้วก็จะมีเป็นตัวปุ่มกดฝาท้ายแบบนี้มาให้ แต่นี้ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยได้นิยมใช้หรอกนะครับ ก็จะเป็นตัวกุญแจเสียบอันนี้ก็คือมันจะง่ายมากกว่านะฮะ แล้วก็โลโก้บอกในเรื่องตัวสัญลักษณ์ตัวรุ่นย่อย กระจกมองกันชนท้าย อันนี้ก็ยังต้องมีการติดตั้งมาให้นะครับ ถามว่าขับลำบากไหมสำหรับคนที่ไม่เคยขับรถใหญ่แบบนี้ คือถ้าเกิดยังเป็นตัว V มันจะมีกล้องมองหลังมาให้ แต่ถ้าเกิดยังเป็นตัว G จะไม่ได้มีอะไรมาให้เลยนะครับ เพราะนั้นพอเวลาที่เราขับเนี่ยเราจะจอดถอยเข้าซอก จอดถอยเข้าซอย หรือว่าขึ้นแบบบนหงบนห้างอะไรแบบนี้อาจจะลำบากหรือไม่ไม่นะครับ เพราะว่าในมุมมองของด้านซ้ายและด้านขวามือเนี่ยมิติของตัวรถคือมันจะเห็นยันล้อหลังเลย แต่ถ้าเกิดอย่างในกระจกมุมนี้มันทำออกมาเพื่อดูในตำแหน่งของกันชนท้ายตรงนี้ คราวนี้เปิดดูตัวด้านท้ายบ้างครับ เบาะเนี่ยจะทำมาในสไตล์ที่เป็นแบบ Fortuner และ Innova นั่นคือจะเป็นตัวเบาะแขวนนะครับสำหรับตอนท้ายเนี่ยถ้าเกิดอย่างเรานับเนี่ยเท่ากับว่ามีสี่พนักพิงศีรษะนะครับ ตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ที่นั่งนะครับ ในมุมมองอันนะ ถ้าเกิดอย่างนั้นแนะนำลูกค้านะครับ ในช่วงของปีนี้ หรือว่าอาจจะหลังจากปีนี้นะครับ หรือสำหรับบางคนอาจจะ fix ในเรื่องของตัวงบมาให้เลยว่า อยากใช้รถหนึ่งคันแต่อยากมีไว้ ในครอบครัวโดยเฉพาะเจาะจง ถ้าเกิดอย่างเราดูโดยภาพรวมรถตลาดเนี่ยก็จะมีเป็น Toyota Fortuner Toyota Innova Sienta Veloz Voxy อะไรแบบนี้ถูกต้องใช่ไหมครับ แต่คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดอย่าง Voxy เนี่ยคือเกรดมันเยอะจนเกินไป Fortuner มือสองตอนนี้ก็ราคาค่อนข้างที่จะแข็งมาก เพราะนั้นถ้าเกิดเอาแบบถูกๆกับได้ตัวรถปีใหม่ๆและใช้งานในครอบครัวได้อเนกประสงค์มากกว่าที่เอ่ยมาข้างต้นเมื่อสักครู่นี้ Ventury จบกว่านะครับตัวนี้อันตั้งราคาขาย เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท อีกครั้งหนึ่งนะครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ได้ Ventury เป็นตัวปี สองพันสิบแปด คราวนี้เอาแบบนี้ครับขอเพียงแค่รับชมในคลิปวิดีโอนี้มานะ Ventury คันนี้อันฟรีค่าจัดโอนให้ สองหมื่น โอเคนะครับอันฟรีค่าจัดค่าโอนให้ สองหมื่น บาท สอง อันฟรีประกันภัยให้ สาม จัดส่งฟรีได้ทั่วประเทศไทย ในภูมิภาคแห่งนี้อยู่ในจังหวัดไหนอยู่ในเขตอะไรอยู่ในอำเภอแห่งใดสามารถเอารถไปส่งถึงหน้าบ้านได้เลยนะครับเพราะนั้นถ้าเกิดใครสนใจนะวางดาวสักประมาณแสนห้าสองแสนกำลังดีหรืออาจจะประมาณแสนหนึ่งก็กำลังได้หรือไม่งั้นเอาแบบนี้ครับถ้าเกิดอยากผ่อนให้มันถูกลงมากว่านี้ เอารถมา turn Ventury คันนี้อันยินดีรับ turn ทุกรุ่นและให้ราคาที่สูงที่สุดกว่าที่อื่นแน่นอน สนใจเนี่ยโทรติดต่อมาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ห้า สี่ หรือ ไลน์ แอดปฏิพัทธ์ออโต้โปรดีๆแบบนี้กับตัวรถมีคุณภาพแบบนี้แนะนำติดต่ออันได้รถที่ดีที่สวยไว้ไปใช้ในครอบครัวการันตีครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้อันไปก่อนครับสวัสดีครับ